ค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูทุกๆท่านขอต้อนรับเข้าสู่การพัฒนาบุคลากรในหัวข้อจินตคณิตค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนจินตคณิตนะคะ เรามารู้จักกับจินตคณิตกันก่อน จินตคณิตนะคะก็คือการเรียนคณิตศาสตร์โดยใช้จินตภาพในการคิดคำนวณ โดยการนับนิ้วมือและการนับลูกคิด ช่วยในการฝึกสมาธิ ฝึกการคิดแบบมีเหตุผล ฝึกประสาทสัมผัสด้านการคิด การเคลื่อนไหว การฟัง และเสริมสมองให้พร้อมกับการเรียนที่หลากหลายค่ะ ค่ะต่อมานะคะเราจะมาเรียนรู้วิธีการนับเลข1ถึง99 แบบจินตคณิตกันค่ะ ค่ะสิ่งที่คุณครูจะต้องรู้นะคะก็คือเราจะกำหนดฝั่งซ้ายมือแทนด้วยหลัก10แล้วก็ฝั่งขวามือแทนด้วยหลักหน่วยนะคะ เรามาดูตัวอย่างการนับเลข1ถึง10 แบบจินตคณิตกันนะคะ ให้คุณครูทุกๆท่านนับแล้วก็ทำมือตามไปพร้อมกันเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเซต0ค่ะ1ฝั่งขวามือนิ้วชี้ชี้ขึ้นมาแทนด้วย1ค่ะ2ชี้นิ้วกลางขึ้นมาค่ะ แทนด้วย2มี2นิ้วก็คือ2 3นิ้วนางค่ะ4นิ้วก้อยค่ะ ทั้ง4นิ้วนะคะเป็นมีค่าเท่ากับ1หน่วยนะคะ5นิ้วโป้งค่ะนิ้วโป้งมีค่าเท่ากับ5จะแตกต่างจากเพื่อนนะคะดังนั้นพอ5ปุ๊บเราชูนิ้วโป้งแล้วก็รวบเก็บ4นิ้วค่ะ จำให้ดีนะคะมีนิ้วโป้งเท่ากับ5 6นิ้วชี้ค่ะ7 8ค่ะ9ค่ะ และ10เราจะชูนิ้วชี้ฝั่งซ้ายมือเพราะว่านิ้วชี้ฝั่งซ้ายมือของเราเท่ากับหลัก10 1นิ้ว1 10ก็คือ10หลักหน่วยเราเก็บลงมาค่ะดังนั้น10เราก็จะชี้นิ้วชี้ฝั่งซ้ายมือ1นิ้วแล้วก็ฝั่งขวามือเราจะเก็บมือให้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ ค่ะเรามาทบทวนวิธีการนับเลข1ถึง10แบบจินตคณิตกันอีกครั้งนะคะ teacher ทุกท่านพร้อมนะคะเซต0ค่ะ1 2 นิ้วชี้กับนิ้วกลางค่ะ 3 นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางค่ะ 4 นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยค่ะ 5 นิ้วโป้งชี้ขึ้นมาค่ะแล้วก็รวบเก็บ4นิ้ว 6 นิ้วชี้ค่ะ 7 นิ้วกลางชี้ขึ้นมาค่ะ 8 นิ้วนางชี้ขึ้นมาค่ะ 9 นิ้วก้อยชี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ 10 ฝั่งซ้ายมือชี้นิ้ว ชี้ขึ้นมาค่ะแล้วก็รวบเก็บนิ้วฝั่งขวามือนะคะก็คือ 10 ต่อมานะคะเราจะมาดูวิธีการนับเลข 11 ถึง 20 แบบจินตคณิตค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเซต0ค่ะอย่าลืมนะคะฝั่งซ้ายคือหลัก 10 ฝั่งขวาคือหลักหน่วย เซต0ค่ะ 11 ฝั่งซ้ายชูและนิ้วชี้ฝั่งขวาชูนิ้วชี้ค่ะ 12 13 14 15 ชูนิ้วโป้งแล้วก็เก็บ4นิ้วค่ะ16 17 18 และ 19 ต่อมาค่ะ 20 ค่ะส่วน 20 นะคะเราจะชู2นิ้วในฝั่งซ้ายก็คือนิ้วชี้กับนิ้วกลาง ส่วนฝั่งขวาเราก็จะเก็บนิ้วให้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ ค่ะต่อมานะคะเรามาทบทวนวิธีการนับเลข 11 ถึง 20 แบบจินตคณิตกันอีกครั้งนะคะ คุณครูทุกท่านพร้อมนะคะเซต0ค่ะ 11 ค่ะ ฝั่งซ้ายมือชี้นิ้วชี้ฝั่งขวามือชี้นิ้วชี้ค่ะ 12 ค่ะ 13 14 15 16 17 18 19 20 ค่ะค่ะส่วน 20 นะคะเราจะชี้ฝั่งซ้ายมือก็คือนิ้วชี้กับนิ้วกลางแล้วก็รวบเก็บฝั่งขวามือนะคะ ค่ะต่อมานะคะเรามาดูวิธีการนับเลข 21 ถึง 30 แบบจินตคณิตกันเลยค่ะ ทวนอีกครั้งหนึ่งฝั่งซ้ายคือหลักอะไรคะ ฝั่งซ้ายคือหลัก 10 ฝั่งขวาคือหลักหน่วยเก่งมากเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเซต0ค่ะ 21 21 22 23 24 25 นิ้วโป้งแล้วก็เก็บ 4 นิ้วนะคะ อย่าลืม 26 27 28 29 และ 30 30 เราก็จะชู 3 นิ้วฝั่งซ้าย แล้วก็รวบเก็บฝั่งขวาให้เรียบร้อย 3 นิ้วที่ชูก็คือนิ้วชี้ นิ้วกลาง แล้วก็นิ้วนางนะคะ โอเคค่ะ ค่ะต่อมานะคะ เราจะมาทบทวนวิธีการนับเลข 21 ถึง 30 แบบจินตคณิตกันนะคะ คุณครูทุกท่านพร้อมนะคะ เซต0ค่ะ 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 30 ก็คือฝั่งซ้ายมือชี้นิ้ว ชี้กลางนางนะคะ แล้วก็รวบเก็บฝั่ง ขวามือเหมือนเดิม ค่ะต่อมานะคะเรามาดูวิธีการนับเลข 31 ถึง 40 แบบจินตคณิตกันค่ะ คุณครูทุกท่านพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเซต0ค่ะ 30 31 ค่ะ 32 33 34 35 36 37 38 39 40 40 เราชู 4 นิ้วทางฝั่งซ้าย แล้วก็รวบเก็บฝั่งขวาให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะ ค่ะเรามาทบทวนวิธีการนับเลข 31 ถึง 40 แบบจินตคณิตกันอีกครั้งนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเซต0ค่ะ 31ทำมือยังไงเอ่ย32 33 34 35 35ฝั่งซ้ายชี้นิ้วชี้กลางนางฝั่งขวามือชี้นิ้วโป้งแล้วก็รวบเก็บ4นิ้ว36 37 38 39 40 40นะคะฝั่งซ้ายมือชูนิ้วชี้กลางนางแล้วก็ก้อยฝั่งขวามือรวบเก็บให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะต่อมานะคะจะเป็นวิธีการนับเลข 41 ถึง 50 แบบจินตคณิตกันค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเซต0ค่ะ 40 41 42 43 44 45นิ้วโป้งขึ้นรวบเก็บ4นิ้ว 46 47 48 49 50สำหรับเลข 50 นะคะก็คือเราจะชูนิ้วโป้งฝั่งซ้ายมือแล้วก็เก็บนิ้วฝั่งขวามือเช่นเดิมนะคะเพราะว่านิ้วโป้งของเรามีค่าเท่ากับ 5 แต่ว่าถ้ามาอยู่ในหลัก 10 ก็จะมีค่าเท่ากับ 50 โอเคนะคะ เรามาทบทวนวิธีการนับเลข 41 ถึง 50 แบบจินตคณิตกันอีกครั้งนะคะ ทุกคนพร้อมแล้วเซต0รอค่ะ 41 42 43 44 45 ทำมือให้ถูกต้องนะคะ 46 47 48 49 50 50 ฝั่งซ้ายมือเราชูนิ้วโป้งขึ้นรวบเก็บ4นิ้วฝั่งขวามือรวบเก็บทุกนิ้วนะคะ โอเคค่ะเก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะต่อมานะคะเรามาดูวิธีการนับเลข 51 ถึง 60 แบบจินตคณิตกันเลยนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเซต0ค่ะ 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60เลข 60 นะคะ ก็คือมีนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ในฝั่งซ้ายมือ แล้วก็รวบเก็บนิ้วของฝั่งขวามือนะคะ นิ้วโป้งมีค่าเท่ากับ 5 นิ้วชี้ก็คือ 1 หน่วย 5 บวก 1 ก็จะได้เป็น 6 แต่ว่าอยู่ในหลัก 10 ก็จะมีค่าเท่ากับ 60 โอเคนะคะ ต่อมานะคะเรามาทบทวนวิธีการนับเลข 51 ถึง 60 แบบจินตคณิตกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อความแม่นยำของ teacher ทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเซตศูนย์ค่ะ 51 52 53 54 55 55 นะคะ ฝั่งซ้ายมือชูนิ้วโป้งรวบเก็บ 4 นิ้ว ฝั่งขวามือก็ชูนิ้วโป้งแล้วก็รวบเก็บ 4 นิ้ว 56 57 ทำมือให้ถูกต้องนะคะ 58 59 60เก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะเรามาดูวิธีการนับเลข 61 ถึง 70 แบบจินตคณิตกันเลยค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมค่ะ เซตศูนย์ค่ะ 60 ค่ะ 61 ค่ะ 62 63 64 65 66 67 68 69 70 70 นะคะ ในฝั่งซ้ายมือเราก็จะชูนิ้วโป้ง นิ้วชี้ แล้วก็นิ้วกลางนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 70 นั่นเอง โอเคค่ะ เรามาดูวิธีการนับเลข 61 ถึง 70 แบบจินตคณิตกันอีกครั้งนะคะ ลองทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เซตศูนย์ค่ะ 61 62 63 64 65 66 67ขอถามก่อนค่ะ 67 เนี่ย ฝั่งซ้ายมือชูเลขไหนบ้างคะ เก่งมากค่ะ ฝั่งซ้ายมือชูเลขนิ้วโป้ง แล้วก็นิ้วชี้ ฝั่งขวามือชูนิ้วโป้ง นิ้วชี้ แล้วก็นิ้วกลาง เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อมา 68 69 70 ค่ะต่อมาค่ะจะเป็นวิธีการนับเลข 71 ถึง 80 แบบจินตคณิตกันนะคะทวนอีกครั้งหนึ่งฝั่งซ้ายมือคือหลักอะไรนะ ฝั่งซ้ายมือคือหลัก 10 ฝั่งขวามือคือหลักหน่วยนะคะถ้าพร้อมแล้วเซตศูนย์ค่ะ 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80เลข 80 นะคะ ฝั่งซ้ายมือก็จะมีนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง แล้วก็นิ้วนางนะคะเก่งมากๆเลยนะคะ ขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งวิธีการนับเลขแบบจินตคณิต 71 ถึง 80 ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เซตศูนย์ค่ะ 71 72 73 74 75 76 77 78 78 ชูนิ้วไหนบ้างคะ ฝั่งซ้ายมือ ชูนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง ฝั่งขวามือ ชูนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง แล้วก็นิ้วนาง เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไป 79 80 โอเคค่ะ ต่อมาเลยนะคะ เรามาดูวิธีการนับเลข 81 ถึง 90 แบบจินตคณิตกันค่ะถ้าคุณครูทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ เตรียมมือค่ะ เซตศูนย์ค่ะ 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ วิธีการนับเลข 81 ถึง 90 แบบจินตคณิตคุณครูทุกท่านพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเซตศูนย์ค่ะ 81 82 ทำมือให้ถูกต้องนะคะ 83 84 85 86 87 88 89 90 90 นะคะ ชูนิ้วฝั่งซ้ายมือ ชูนิ้วโป้ง ชี้ กลาง นาง ก้อย ส่วนขวามือรวบมือเก็บให้ครบค่ะ ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นวิธีการนับเลข 91 ถึง 99 แบบจินตคณิตกันแล้วนะคะ เตรียมตัวให้พร้อมค่ะ เซต0ค่ะ 91 92 93 94 95 96 97 98 99โอเคค่ะ เรานับมาถึง 99 แล้วนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับการบวกการลบแบบจินตคณิตกันนะคะ teacher เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ขอทบทวนวิธีการนับเลข 91 ถึง 99 แบบจินตคณิตกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เซต0ค่ะ 91 92 92 เนี่ยชูนิ้วไหนบ้างคะ ฝั่งซ้ายมือชูนิ้วโป้งชี้กลางนางแล้วก็ก้อย ส่วนฝั่งขวามือชูนิ้วชี้แล้วก็นิ้วกลาง เก่งมากๆเลยค่ะ 93 94 95 96 97 98 99เก่งมากๆเลยนะคะ เรานับครบแล้ว1ถึง99 แบบจินตคณิต ค่ะต่อมานะคะเราจะมาเรียนรู้วิธีการบวกเลขและลบเลขแบบจินตคณิตค่ะ การบวกเลขและลบเลขแบบจินตคณิตนะคะ จะสามารถทำให้นักเรียนนะคะ ได้คำตอบที่รวดเร็วมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องเอาไปทดในกระดาษทดเลยค่ะ เรามาลองดูกันเลยค่ะ ในโจทย์ของเราบอกว่า1บวก3ลบ4บวก4คำตอบคือเท่าไหร่คะ เด็กบางคนเนี่ยอาจจะเอาไปทดในกระดาษทด แต่ว่าเรามีจินตคณิต เดี๋ยวเรามาบวกเลขลบเลขแบบจินตคณิตกันนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ 1บวก3ขึ้นมา3ค่ะ ขึ้นมา3นิ้ว ลบ4ค่ะ เก็บไป4นิ้ว บวก4ค่ะ คำตอบคือเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ คำตอบก็คือ4พอตอบเสร็จเราเซต0ไว้รอข้อต่อไปได้เลยค่ะ ค่ะต่อมานะคะเรามาดูวิธีการบวกเลขและลบเลขหลัก10กันบ้าง ในโจทย์ข้อนี้นะคะเขาบอกว่า10บวก30ลบ40บวก40คำตอบคือเท่าไหร่คะ บางคนยังทนเลขอยู่เลยแต่ว่าเรามาบวกแบบจินตคณิตกันเลยค่ะเราไปดูกันเลยค่ะ10ฝั่งซ้ายมือนะคะนิ้วชี้30เอาขึ้นมาค่ะ30ลบ40เก็บลงไปค่ะ บวก40เอาขึ้นมาค่ะ ตอบเท่าไหร่คะ ตอบ40นั่นเองค่ะพอได้คำตอบแล้วเราก็เซตศูนย์รอทำข้อต่อไปได้เลยค่ะ ค่ะต่อมานะคะเรามาดูวิธีการบวกเลขและลบเลขของเลข6กันบ้างค่ะ ในโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า1บวก6ลบ6บวก3คำตอบคือเท่าไหร่คะบางคนยังคิดไม่ทันเดี๋ยวเรามาลองใช้วิธีแบบจินตคณิตกันเลยนะคะ1ฝั่งซ้ายฝั่งขวามือนะคะ บวก6เอา5ขึ้นมาค่ะแล้วก็เพิ่มมา1เป็น6ลบ6เอา5ลงค่ะแล้วก็ถอยลง1บวก3ค่ะเอา3ขึ้น3นิ้ว คำตอบคือเท่าไหร่คะเก่งมากค่ะคำตอบก็คือ4พอได้คำตอบก็เซตศูนย์รอทำข้อต่อไปได้เลยค่ะ ค่ะต่อมานะคะเรามาดูวิธีการบวกเลขแล้วก็ลบเลขในหลัก10กันบ้างค่ะจากโจทย์10บวกด้วย60ลบด้วย60คำตอบคือเท่าไหร่คะ เรามาลองบวกเลขแบบจินตคณิตกันเลยค่ะเซตศูนย์ค่ะ10ฝั่งซ้ายนะคะนิ้วชี้บวก60เอานิ้วโป้งขึ้นมาค่ะแล้วก็เพิ่มอีก1นิ้ว ลบ60หักนิ้วโป้งลงไปค่ะแล้วก็หักออกอีก1นิ้วคำตอบที่ได้คือเท่าไหร่เอ่ย คำตอบที่ได้ของเราก็คือ10นั่นเองค่ะพอได้คำตอบแล้วเซตศูนย์รอข้อต่อไปเลยค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นวิธีการบวกเลขแล้วก็การลบเลขแบบจินตคณิตกันค่ะจากโจทย์1บวก8ลบ8เอ๊ะคำตอบคือเท่าไหร่กันนะ เราจะมาบวกเลขลบเลขแบบจินตคณิตค่ะ teacher ทุกคนตั้งมือค่ะเซตศูนย์ค่ะ1ฝั่งขวามือ บวก 8 เอา 5 ขึ้นมาค่ะ แล้วก็เพิ่มอีก 3 ลบ 8 เอา 5 ลงค่ะ แล้วก็ลบอีก 3 นิ้วลง คำตอบคือเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ คำตอบก็คือ 1 นั่นเองค่ะ เซต0พอได้คำตอบแล้วเราเซต0รอทำข้อต่อไปเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้การพัฒนาบุคลากรก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ขอบคุณค่ะ